วันนี้ผมอยากมาคุยเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของสมาร์ทโฟน และก็ผลกระทบที่มันมีต่อชีวิตเรานะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องราวของคนหนึ่งที่ตัดสินใจทิ้งสมาร์ทโฟนไป1ปีเต็ม และสิ่งที่เขาค้นพบซึ่งมันน่าทึ่งมากๆ พร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ ผมขอเล่าเรื่องของคนคนหนึ่งนะครับ เขาเป็นนักดนตรี มีความหลงใหลในการทำเพลง แต่เขาสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขากังวลใจมากๆ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่เขาเริ่มใช้สมาร์ทโฟนอย่างหนัก เขาเขียนเพลงได้น้อยลงแบบเห็นได้ชัด ทั้งที่ก่อนหน้านั้น เขาเคยเขียนเพลงได้มากพอที่จะทำอัลบั้มเลยได้ซ้ำ แต่พอใช้สมาร์ทโฟนมากขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ก็กลับน้อยลง มันเหมือนมีอะไรบางอย่างมาขโมยเวลาและพลังงานของเขาไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง เขาตัดสินใจทำอะไรสักอย่างที่คนส่วนใหญ่คงคิดว่าบ้า นั่นก็คือ เขาทิ้งสมาร์ทโฟนไว้ในลิ้นชัก 1 ปีเต็ม โดยที่ไม่มีมือถือสมาร์ทโฟนนั้นเลย และผลที่ตามมามันก็ทำให้เขาแปลกใจมาก สิ่งแรกที่เขาสังเกตเห็นก็คือ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาไม่ได้เป็นมนุษย์จริงๆเลย แม่ของเขาเคยบอกเขาว่า เขาไม่ได้เป็น human being แต่เขาเป็น human doing นั่นก็คือมนุษย์ที่ทำนู่นนี่นั่นอยู่ตลอด คิดดูสิครับ เวลานั่งรถไฟฟ้าเราทำอะไร เล่นมือถือ เวลาเรารอคิว เราทำอะไร เล่นมือถือ เวลาเราพักผ่อน เราทำอะไร ก็ยังเล่นมือถือ เราไม่เคยอยู่กับตัวเองเลย เราทำอะไรสักอย่างอยู่ตลอดเวลา แต่พอเขาได้ลองเลิกใช้สมาร์ทโฟน เขาก็ได้กลับมาเป็นมนุษย์จริงๆอีกครั้ง ได้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ได้กลับมารู้สึกถึงชีวิต แทนที่จะแค่ให้มันผ่านๆไป ความจริงแล้วเขาไม่ได้เลิกใช้โทรศัพท์โดยสิ้นเชิงนะครับ เขาแค่เปลี่ยนมาใช้โทรศัพท์แบบเรียบง่ายที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแอปพลิเคชัน ไม่มีโซเชียลมีเดีย ไม่มีอะไรให้เลื่อนดู สามารถแค่โทรและส่งข้อความได้เท่านั้น ซึ่งตอนแรกๆที่เขาเริ่มใช้มือถือตัวนี้ เขาก็ยังเผลอเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋า หยิบขึ้นมาจ้องโดยไม่มีเหตุผล หวังจะเลื่อนดูอะไรสักอย่าง แต่ก็ไม่มีอะไรให้เลื่อนดู อารมณ์เหมือนกับว่าคนที่สูญเสียแขนขาไป แต่ยังรู้สึกว่ามีอยู่ สมองเขายังคิดว่ามือถือที่เขาใช้เป็นสมาร์ทโฟน นี่ก็เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าตัวเขาเองนั้นติดสมาร์ทโฟนหนักมากแค่ไหน มันฝังลึกเข้าไปในระบบประสาทเขาแล้ว แต่เรื่องนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เขาค้นพบต่อมาก็คือสมาร์ทโฟนให้ทางเลือกมากเกินไป มีแอปนับพันนับหมื่น มีเว็บไซต์ มีข้อมูลไม่รู้จบ ซึ่งมันก็ฟังดูดีใช่ไหมครับ การมีทางเลือกเยอะๆ แต่ความจริงก็คือทางเลือกที่มากเกินไป มันมักจะทำให้เราเลือกไม่ได้ มันทำให้สมองเราลังเล ไม่กล้าตัดสินใจ แทนที่จะลงมือทำงาน เรากลับไปหาข้อมูลเพิ่ม แทนที่จะสร้างอะไรบางอย่าง เรากลับไปบริโภคข้อมูลมากขึ้น แทนที่จะทำให้เสร็จ เรากลับไปค้นหาเรื่อยๆไม่รู้จบ แต่พอเขาไม่มีสมาร์ทโฟน ทางเลือกก็จำกัดลง และนั่นก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกปลดปล่อย Limitation กลายเป็น Liberation ข้อจำกัดกลายเป็นเสรีภาพ เมื่อทางเลือกน้อยลง เขากลับทำงานได้มากขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาเลือกว่าจะเปิดแอปไหน จะดูอะไร จะทำอะไร และนั่นก็ทำให้เขาเขียนเพลงได้มากขึ้น อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการเชื่อมโยง สมาร์ทโฟนให้ความรู้สึกว่าเราเชื่อมโยงกับโลกตลอดเวลา เรามีเพื่อนหลายร้อยคนในโซเชียล เราพูดคุยกับคนมากมาย เราติดตามชีวิตของคนอื่น แต่ความจริงคืออะไรรู้ไหมครับ เราอาจจะไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับใครเลยก็ได้ มันเหมือนเป็นการกินอาหารที่มีแคลอรี่ แต่ไม่รู้คุณค่าทางอาหาร เช่นขนมขบเคี้ยว กินเข้าไปรู้สึกอิ่ม แต่ไม่ได้สารอาหารเท่าที่ควร สมาร์ทโฟนก็เหมือนกันครับ รู้สึกอิ่ม แต่ไม่มีคุณค่า ได้โดปามีน แต่ไม่ได้มีความสุขจริงๆ ได้ข้อมูล แต่ไม่ได้ความรู้ ได้ยอดไลค์ แต่ไม่ได้ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เราคิดว่าเราเชื่อมโยงกับโลก แต่จริงๆแล้ว เราอาจจะโดดเดี่ยวกว่าที่เคย ช่วงที่เขาติดสมาร์ทโฟนหนักๆ เขาบอกว่าตัวเองมี digital brain หรือสมองแบบดิจิตอล และอาการมันเป็นอย่างไร มันคืออาการที่เราเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์โดยไม่รู้ตัว เปิดแอปหนึ่ง แล้วก็ไปแอปอื่น แล้วก็ไปแอปอื่นอีก แล้วสักพักก็ลืมว่าตัวเองนั้นหยิบโทรศัพท์มาทำอะไรตั้งแต่แรก ผมเชื่อว่าหลายคนก็เคยเจอเรื่องราวแบบนี้ เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อที่จะเช็คอะไรสักอย่าง แต่พอเปิดขึ้นมาเราก็เริ่มเลื่อนดู ดูโน่นดูนี่ไปเรื่อยๆ แล้วพอมีสติก็ผ่านไปสัก 30 นาทีแล้ว แล้วเราก็ลืมว่าเราหยิบมือถือมาทำอะไรตั้งแต่แรก นี่คือสิ่งที่สมาร์ทโฟนทำกับสมองเรา มันทำให้เราสูญเสียการควบคุม สูญเสียจุดมุ่งหมาย แต่พอเขาเลิกใช้สมาร์ทโฟน อาการเหล่านี้ก็หายไป เขาได้กลับมาโฟกัสกับสิ่งที่ทำตรงหน้า คิดอย่างมีจุดหมาย คิดแล้วลงมือทำ ไม่ใช่คิดแล้วไปหยิบมือถือ เพื่อทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ลืม สิ่งที่สวยงามที่สุดที่เขาได้กลับมาทำก็คือ เขาได้มองพระอาทิตย์โดยไม่ต้องถ่ายรูป คิดดูสิครับ กี่ครั้งแล้วที่เราเจอทิวทัศน์สวยๆ แต่สิ่งแรกที่เราทำก็คือหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูป เราไม่ได้มอง ไม่ได้รู้สึก ไม่ได้ซึมซับความงาม เราแค่ถ่ายรูปแล้วก็เดินจากไป บางทีถ่ายเสร็จแล้วก็ไม่เคยกลับมาดูอีกเลย เราบันทึกความทรงจำ แต่เราไม่ได้สร้างความทรงจำ แต่พอเขาไม่มีสมาร์ทโฟน เขาได้มองพระอาทิตย์ตกดินอย่างแท้จริง เขาได้เดินเล่นโดยไม่มีเป้าหมาย แค่เดินไปเรื่อยๆ เขาได้ใช้จินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด เขาได้อยู่กับความว่างเปล่า และนั่นแหละครับ คือช่วงเวลาที่ความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้น เหมือนตอนเด็กๆ ที่เขายังไม่มีสมาร์ทโฟน ตอนที่เขาเขียนเพลงได้อย่างเต็มที่ หลายคนอาจจะถามว่า แล้วเขาทำยังไงกับเรื่องพวกนี้ล่ะ การจ่ายเงิน การเรียกรถ การใช้งานต่างๆ ที่ต้องใช้แอปพลิเคชัน คำตอบง่ายมากครับ เขากลับไปใช้วิธีเดิม แน่นอนว่าเขายังใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็คอมพิวเตอร์ที่บ้าน เขาไม่ได้ต่อต้านเทคโนโลยี เขาแค่ต่อต้านการที่เทคโนโลยีควบคุมชีวิตเขา เขาปริ้นตั๋วเครื่องบิน แล้วก็เก็บไว้กับตัวเวลาเดินทาง เขาเรียกแท็กซี่แทนการใช้แอปเรียกรถ เขาซื้อของในร้านที่รับเงินสด แล้วรู้ไหมครับ มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลย เราคิดว่าถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนชีวิตจะลำบาก แต่ความจริงคือมนุษย์เราใช้ชีวิตได้ดีมาหลายปีโดยไม่มีมัน มันแค่ต้องปรับตัวนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ สิ่งที่เขาชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ การออกไปข้างนอกโดยไม่มีอินเทอร์เน็ต อาจจะฟังดูธรรมดา แต่มันไม่ธรรมดาเลยสำหรับเรายุคนี้ เวลาใครจะติดต่อก็โทรหรือส่งข้อความมา ไม่มีรูปภาพ ไม่มี voice message ไม่มีโซเชียลมีเดีย ไม่มีอีเมล ไม่มีลิงก์ให้กด มีแค่เสียงและข้อความ มันเรียบง่าย มันชัดเจน มันตรงประเด็น เขาเล่าเรื่องหนึ่งที่น่าคิดมากครับ เขาเห็นเพื่อนบ้านพาหมาไปเดินเล่น แต่ตลอดทางเพื่อนบ้านคนนั้นก็จ้องมือถืออยู่ตลอด เขาคิดว่าความจริงแล้วเขาไม่ได้พาหมามาเดิน เขาพาสมาร์ทโฟนมาเดิน หมาแค่ตามไปเท่านั้นเอง กี่ครั้งแล้วครับที่เราทำอะไรสักอย่าง แต่ไม่ได้อยู่กับมันจริงๆ เราอาจจะนั่งกินข้าวกับครอบครัว แต่จิตใจเราอยู่กับมือถือ เราอาจจะอยู่กับเพื่อน แต่เราก็ยังเช็คโทรศัพท์อยู่ เราอยู่ตรงนั้น แต่เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงๆ ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้คิดว่าสมาร์ทโฟนเป็นผู้ร้ายนะครับ มันยังมีประโยชน์มากมาย มันช่วยให้เราติดต่อกับคนที่เรารัก ช่วยให้เราทำงานได้สะดวก ช่วยให้เราเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเราใช้มันอย่างไร เราเป็นคนควบคุมมัน หรือมันควบคุมเรา เราใช้มันเป็นเครื่องมือ หรือเรากลายเป็นทาสของมัน นี่คือคำถามที่เราต้องถามตัวเอง สำหรับคนที่เราพูดถึง เขาใช้เวลา1ปีเต็มเพื่อค้นพบว่าชีวิตของเขาเรียบง่ายขึ้น สงบขึ้น สร้างสรรค์มากขึ้น เขาไม่ได้บอกว่าทุกคนควรทำแบบเขา แต่เขาอยากให้เราคิด ให้เราสำรวจตัวเองว่าสมาร์ทโฟนมีผลกับชีวิตเราแค่ไหน สำหรับเขาคำตอบไม่ได้อยู่ในโทรศัพท์ คำตอบอยู่ในการวางโทรศัพท์ลง เมื่อเราวางโทรศัพท์ลง เราถึงจะได้มองเห็นโลกจริงๆ เราถึงจะได้อยู่กับคนที่เรารัก ได้มองตาเขา ได้จับมือเขา เราถึงได้คิด ได้สร้างสรรค์ ได้เป็นตัวของตัวเอง แทนที่จะเป็นแค่ผู้บริโภคข้อมูลที่ไม่รู้จบ ผมอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองนะครับ คุณใช้เวลากับสมาร์ทโฟนวันละกี่ชั่วโมง ตอนเช้าตื่นมา สิ่งแรกที่คุณทำคืออะไร หยิบโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ก่อนนอนสิ่งสุดท้ายที่คุณทำคืออะไร เล่นโทรศัพท์ใช่ไหม เวลาคุณอยู่กับครอบครัว คุณอยู่กับพวกเขาจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าคุณยังคงจ้องมือถืออยู่ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องทิ้งสมาร์ทโฟนนะครับ แต่ผมอยากให้เราคิดว่ามันมีผลกับชีวิตเรามากแค่ไหน และบางทีเราอาจจะแค่ต้องตั้งขอบเขต ตั้งกฎให้ตัวเอง เช่น ไม่เล่นโทรศัพท์ตอนกินข้าว ไม่นำโทรศัพท์เข้าห้องนอน วางโทรศัพท์ไว้ที่โต๊ะตอนอยู่กับคนที่เรารัก หรือแม้แต่การลองปิด notification บางอย่าง เริ่มจากเล็กๆ แล้วดูว่ามันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราอย่างไร สมาร์ทโฟนมันไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือวิธีที่เราใช้มัน เราควรจะเป็นคนควบคุมมัน ไม่ใช่ให้มันควบคุมเรา เราควรจะใช้มันเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ให้มันกลายเป็นชีวิตเรา เลิกเป็น human doing แล้วกลับมาเป็น human being เลิกทำนู่นนี่นั่นตลอดเวลา กลับมาอยู่กับชีวิตจริง ๆ มองดูโลกรอบตัว ไม่ใช่มองแต่หน้าจอ สร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ยอดไลค์ ใช้ชีวิตไม่ใช่แค่บันทึกมัน ขอบคุณที่รับฟังนะครับ หวังว่าตอนนี้จะช่วยให้เราทุกคนได้หยุดคิด แล้วลองวางโทรศัพท์ลงสักครู่ แล้วมองดูว่าโลกรอบตัวเรามันสวยงามแค่ไหน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ